สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีพิจิก ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงกันนะคะ ในช่วงเดือนกันยายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ อิทธิพลของไพ่แห่งความยุติธรรม จะเข้ามาอยู่ในช่วงเดือนนี้นะคะ ซึ่งเป็นเดือนที่อาจจะมีเรื่องของความยุติธรรมนะคะ และเป็นเดือนที่ยังได้รับโอกาส หรือมีคนเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาได้เป็นอย่างดี ไพ่ใบแรกนะคะ ซึ่งเข้ามาอยู่ในตำแหน่งไพ่เจ้าชะตา ปรากฏไพ่สามไม้ แล้วก็ไพ่เจ็ดถ้วย คนที่เกิดราศีพิจิกนะคะ เป็นช่วงเวลาที่อาจจะมีเรื่องของความโดดเด่นในเรื่องของการทำงาน การขยับขยาย โดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการสื่อสารหรือสื่อออนไลน์ หรืออาจจะมีเรื่องของการทำธุรกิจนะคะ ที่ขยับขยายมากขึ้น หรือมีการประสานงานกันมากกว่าหนึ่งคนขึ้นไป เป็นเดือนที่การทำงานที่เกี่ยวข้อง กับเรื่องของการประชาสัมพันธ์หรือการโฆษณานะคะ ค่อนข้างส่งผลในด้านดีสำหรับคนที่เกิดราศีพิจิกนะคะ ไพ่สี่ดาบและไพ่พระสังฆราชเข้ามาหานะคะ อาจจะมีเรื่องของปัญหาในเรื่องของการทำงานเกิดความล่าช้าเกิดขึ้นบ้างนะคะ หรือมีปัญหาติดขัดบางอย่างนะ พอไพ่สี่ดาบก็อาจจะเข้ามาถ่วงในเรื่องของการทำงานหรือการขยายงาน ซึ่งน่าที่จะมีโอกาสที่ดีสำหรับคนที่เกิดราศีพิจิกนะคะ แต่ก็เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าอย่าหยุดพยายาม ควรที่จะพยายามในเรื่องของการทำงานไปเรื่อยๆ ความสำเร็จนะคะ หรือโอกาสที่ดียังเข้ามาอยู่ โดยเฉพาะอิทธิพล ของไพ่พระสังฆราชเข้ามาหานะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ต้องเรียนรู้เพิ่มเติมในเรื่องของการทำงาน หรือเข้าหาผู้ใหญ่นะคะ ทำให้ธุรกิจการงานจะเกิดความสำเร็จหรือความราบรื่นมากขึ้นด้วย ไพ่สองถ้วยและไพ่วันพิพากษาจะได้รับการสนับสนุนนะคะ หรือว่าได้รับข่าวดีในช่วงเดือนนี้ อาจจะมีการเริ่มต้นในเรื่องของการทำงานใหม่ๆเข้ามา หรือมีคนนำข่าวดีมาให้นะคะ ผู้ใหญ่นะคะก็ยังเข้ามานะคะ ให้โอกาสที่ดีหรือยังมีมิตรภาพที่ดีต่อกันในช่วงเดือนนี้อยู่ อาจจะเป็นคนรักคนใกล้ชิดนะคะ หรือคนในครอบครัวนะคะ ซึ่งเข้ามานำข่าวดีหรือนำโชคมาให้ ไพ่แปดดาบนะคะ แล้วก็ไพ่แปดไม้นะ อาจจะมีเรื่องของความวิตกกังวลในเรื่องของการทำงานนะ มีเรื่องของธุรกิจการงานที่ยังต้องระมัดระวังนะคะ โดยเฉพาะปัญหากับเพื่อนร่วมงาน หรือปัญหากับญาติพี่น้องเนี่ย รวมถึงปัญหาในเรื่องของความรักเนี่ยอาจจะกลับเข้ามา แปดดาบต้องตรวจสอบในเรื่องของสัญญาเอกสารทุกอย่างให้ดีด้วย อาจจะเป็นเดือนที่รอที่จะขยับขยายงานนะคะ หรือว่าอาจจะรอข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานอยู่ก็ได้ นะ รวมถึงในเรื่องของไพ่แปดดาบเนี่ย ถ้าทำธุรกิจการงานนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเหล็กโลหะโรงกลึง นะคะ ถือว่าถูกโฉลกนะคะ แต่ถ้าไม่ได้ทำธุรกิจแนวนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่า แปดดาบอ่ะ มันจะมีสัญญาบางอย่าง หรือข้อผูกมัดบางอย่าง ซึ่งอาจจะทำให้คนที่เกิดราศีพิจิกเนี่ย ไม่สามารถที่จะเคลื่อนไหวได้อย่างเต็มที่ แต่ขอให้อดทน เพราะอิทธิพลของไพ่แปดไม้ยังเข้ามาประกบเสริม การทำงานจะมีการเติบโตอ่ะ หรือมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นแน่นอน เพียงแต่ต้องใช้เวลาและมีความรอบคอบให้มากที่สุดนะคะ ไพ่ราชาถ้วยและไพ่เก้าไม้นะคะ อยู่ในตำแหน่งของบุตรหลานหรือบริวารลูกน้องนะคะ ก็อาจจะได้คนเก่ง หรือได้คนที่มีประสบการณ์นะคะ เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการทำงานนะคะ ก็ยังส่งผลในด้านดีอยู่ แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของปัญหาหรือความขัดแย้งที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นด้วยนะคะ ไพ่เจ้าชายถ้วยและไพ่เดอะมูนนะคะ อยู่ในตำแหน่งที่หกนะ อาจจะเป็นตำแหน่งที่ต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ นะ ต้องปรับในเรื่องของความคิดนะคะ คือปรับตัวแหละ แล้วก็ต้องเรียนรู้เพิ่มเติมในเรื่องของการใช้ชีวิตด้วย อาจจะเป็นเดือนที่ต้องปรับตัวให้เข้ากับคนที่อายุน้อยกว่านะคะ รวมถึงอาจจะเป็นเดือนที่ต้องมีเรื่องของการฝึกฝนฝึกงาน หรือมีเรื่องของการสอบหรือการแข่งขันหรือการบรรจุบางอย่างนะคะ ซึ่งอาจจะเข้ามาสำหรับคนที่เกิดราศีพิจิก อาจจะมีความกังวลใจเกี่ยวข้องกับเรื่องของบริวารนะคะ หรือมีความกังวลใจเกี่ยวข้องในเรื่องของ อ่า บ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้านะ แต่ก็มองว่าคนที่เกิดราศีพิจิกเนี่ยนะคะ ยังเป็นลักษณะของการทำงานที่ยังเอื้อประโยชน์ หรือยังมีโอกาสที่ดีเกิดขึ้นอยู่นะคะ ฉะนั้นการทำงานที่เข้ามาในช่วงเดือนนี้นะคะ ซึ่งอาจจะส่งผลในอนาคตน่ะ คนที่เกิดราศีพิจิกต้องรู้จักปรับตัวเอง แล้วก็รับฟังในเรื่องของความคิดเห็นของคนอื่นด้วยนะคะ ไพ่หนึ่งดาบและไพ่ราชินีถ้วย อ่ะ เป็นเดือนที่อาจจะต้องแสดงความเป็นผู้นำออกมา ต้องรู้จักที่จะเริ่มต้นในเรื่องของการทำงานนะคะ แล้วก็ต้องรู้จักที่จะใช้ในเรื่องของความจริงใจนะคะ หรือความมุ่งมั่นน่ะให้เกิดประโยชน์ในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ ไพ่ราชาไม้และไพ่หอคอยนะคะ การทำงานนะคะ ยังมีโอกาสที่ดี แต่ว่าเจออิทธิพลของไพ่รุนแรงเข้ามาประกบติด ฉะนั้นต้องระมัดระวังปัญหาในเรื่องของการทำงาน หรืออาจจะเจอคนนำในเรื่องของปัญหาหรือความเดือดร้อนมาให้ โดยเฉพาะ อ่ะ คนที่เกี่ยวข้องกับงานก็ได้ หรืออาจจะเป็นผู้ชายนะคะ ซึ่งอาจจะนำในเรื่องของปัญหาการทำงานนะคะ หรือไม่ได้เข้ามานะคะ สร้างผลประโยชน์หรือเข้ามาให้การสนับสนุนอย่างที่ควรนะคะ เอกสารสัญญาทุกอย่างต้องตรวจสอบให้ดีด้วยนะคะ การทะเลาะวิวาทหรือความขัดแย้งมีโอกาสที่จะเกิดขึ้น ฉะนั้นต้องรอบคอบนะ ไพ่ความยุติธรรมนะคะ แล้วก็ไพ่หกถ้วยนะ คือในความรู้สึกคือต้องการความยุติธรรม ความยุติธรรมจะกลับมานะคะ รวมถึงอาจจะได้พบเจอเพื่อนเก่าคนในครอบครัวนะ หรือได้กลับไปรวมญาตินะคะ มีการพูดคุยกัน มีการเคลียร์ปัญหากัน ทำให้ปัญหาทุกอย่างมันคลี่คลายลงไป คือยังเป็นตำแหน่งในเรื่องของความรู้สึกที่ยังสู้อยู่นะคะ แล้วก็ยังพยายามที่จะต้องการที่จะแก้ไขปัญหา แล้วก็ผลักดันตัวเอง ให้มีเรื่องของความสุขหรือความสบายใจเกิดขึ้นนะคะ ไพ่อัศวินดาบ และก็ไพ่สิบดาบ ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ โดยเฉพาะในช่วงปลายเดือนนะ อาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน นะคะ มีปัญหากับผู้ใหญ่นะคะ หรือว่ามีผู้ชายนะคะ เข้ามาสร้างปัญหานะ หรือเข้ามานำความเดือดร้อนให้ในช่วงเดือนนี้นะคะ การทำงานของคนที่เกิดราศีพิจิกนะคะ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้ว อาจจะมีเรื่องของปัญหาติดขัดนะคะ ในเรื่องของการทำงานมาก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ่อ การทำงานเอกสารหรือเรื่องของสัญญาบางอย่าง ซึ่งทำให้เรื่องของการทำงานเนี่ยก็ยังไม่ค่อยส่งผลในด้านดี รวมถึงความบาดหมางหรือการทะเลาะวิวาทกัน หรือในเรื่องของการขยับขยายธุรกิจการงานเนี่ยนะคะ ก็ยังไม่ได้ส่งผลด้านดีสำหรับคนที่เกิดราศีพิจิกนะคะ แต่ก็ยังได้รับ กำลังใจนะคะ หรือได้รับคำแนะนำที่ดี หรือมีคนที่มีประสบการณ์เข้ามานะคะ สร้างการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการทำงาน หรือยังเข้ามาให้การสนับสนุนสำหรับคนที่เกิดราศีพิจิกอยู่ พอเข้ามาสู่ในช่วงต้นเดือนนะคะ กันยายน การทำงานนะคะ ก็เริ่มมีเรื่องของความเชื่อมั่นมากขึ้นนะคะ อาจจะมีเรื่องของการตัดสินใจหรือการขยับขยายธุรกิจการงานในช่วงเดือนนี้ แต่ธุรกิจการงานก็ยังไม่ค่อยเคลื่อนไหวนะ ยังมีเรื่องของปัญหานะคะ หรือยังมีคนเข้ามานะคะ ทำให้การทำงานเนี่ยยังไม่เป็นไปตามที่คนที่เกิดราศีพิจิกคาดหวังเอาไว้นะคะ อาจจะเป็นการขยับขยายงานซึ่งยังเกิดความล่าช้านะคะ แล้วก็ในเรื่องของ การทำงานเนี่ยนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของความคิดนะคะ ซึ่งอาจจะ ขยายงานให้มันใหญ่โตมากขึ้นนะคะ หรืออาจจะมีเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งที่ที่มันสูงมากขึ้นด้วย หรือบางคนอาจจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง คือความคิดอะนะ อยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง แต่ก็ยังเจออิทธิพลของไพ่สี่ดาบเข้ามาประกบติดอยู่นะ มันก็เลยเป็นเรื่องของธุรกิจการงานที่ยังขยายไม่สุด หรือยังต้องพยายามอย่างมากในเรื่องของการทำงานนะคะ คืออย่ายอมแพ้ ถึงแม้ว่าจะประสบปัญหาปุ๊บขอให้พยายามต่อไปทำต่อไป แล้วสามไม้เนี่ยเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการโฆษณา การประชาสัมพันธ์ในการขยับขยายในเรื่องของธุรกิจ หรือบางคนน่ะอาจจะทำธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเขียนก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นลักษณะของการที่เราทำผลงานออกไปแล้วล่ะนะคะ แล้วก็รอการตอบรับกลับมานะคะ ซึ่งมันก็ยังเป็นลักษณะของการทำงานที่ยังต้องสู้ ยังต้องอดทน แล้วก็จะนำไปสู่ในเรื่องของโอกาสที่ดีมากขึ้นสำหรับคนที่เกิดราศีพิจิกแน่นอนนะคะ พอเข้าสู่กลางเดือนถึงปลายเดือนนะคะ คนที่เกิดราศีพิจิกการทำงานก็ยังได้รับโอกาสที่ดี อาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงหรือมีคนนำข่าว เกี่ยวกับเรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่ๆมาให้ แต่ก็ยังมีเรื่องของปัญหาติดขัดบางอย่างนะคะ เกิดความไม่สบายใจ หรืออาจจะมีปัญหากับผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง หรือมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน รวมถึงอาจจะมี ใครสักคนหนึ่งนะคะ เข้ามาพูดให้คนอื่นเข้าใจคนที่เกิดราศีพิจิกผิดนะ ทำให้เรื่องของการทำงานอาจจะเกิดความผิดพลาดได้ รวมถึงเป็นสถานการณ์ในช่วงปลายเดือนที่ยังต้องใช้ความพยายาม และก็ยังต้องอดทนอย่างมากๆในช่วงเดือนนี้นะคะ คนที่เกิดราศีพิจิกนะคะ ถ้าเราดูไพ่การทำงานนะคะ หรือไพ่ไม้เนี่ยนะคะ ซึ่งเข้ามาอยู่ในช่วงเดือนนี้ก็ปรากฏไพ่สามไม้ นะคะ คือเป็นเดือนที่จะขยายในเรื่องของการทำงานนะคะ มีไพ่ราชาไม้ ธุรกิจการงานนะคะ จะมีมีโอกาสนะคะ ที่จะเติบโตมากขึ้นด้วย แต่ในตำแหน่งของไพ่ราชาไม้เนี่ยยังเจออิทธิพลของไพ่รุนแรงเข้าไปประกบติด แล้วยังหันหน้าสู่ไพ่แปดดาบด้วยนะคะ มันก็เลยเป็นลักษณะของการทำงานที่ยังเหมือนกับ อาจจะมีปัญหาหรือมีการทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ร่วมงานนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นลักษณะของคนที่เกี่ยวข้องกับงาน ก็อาจจะไม่ค่อยน่าไว้วางใจนะ หรืออาจจะมีเรื่องของปัญหาติดขัดในเรื่องของการทำธุรกิจหรือสัญญาบางอย่าง ซึ่งทำให้การทำงานเนี่ยอาจจะประสบปัญหาได้ในช่วงเดือนนี้ สิ่งที่ต้องมีก็คือต้องมีความมุ่งมั่น แล้วก็อดทนนะคะ แล้วก็ใช้ในเรื่องของ ความจริงใจนะคะ ในเรื่องของการทำงานนะคะ ให้มากที่สุด จะทำให้มีโอกาสที่ดีเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของการทำงานปรากฏไพ่เจ็ดเหรียญ ธุรกิจการงานยังส่งผลในด้านดีถึงแม้ว่าจะรู้สึกเหนื่อยๆหรือเบื่อๆไปบ้างนะ แต่เจ็ดเหรียญนะคะ ก็เป็นการทำงานที่ยังมีโอกาส หรือถ้าลงทุนไปแล้วก็ยังเกิดกำไร นะคะ แล้วก็เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าการทำงานเนี่ยขอให้มีความมุ่งมั่นและพยายามต่อไปเรื่อยๆนะคะ จะมีโอกาสที่ดีเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ คนที่เกิดราศีพิจิกเนี่ยอาจจะมีปัญหาการเงินมาก่อนหน้านี้แล้ว อาจจะมีค่าใช้จ่ายนะที่รั่วไหลออกไปค่อนข้างมากนะ หรืออาจจะถูกโกงเงินนะนะคะ อาจจะมีผู้ชายเข้ามานะคะ ทำให้การเงินรั่วไหลออกไป ซึ่งเดือนนี้ต้องรอบคอบ โดยเฉพาะในช่วงปลายเดือนนะคะ อาจจะมีคนเข้ามาทำให้การเงินของคนที่เกิดราศีพิจิกเนี่ยมีปัญหาค่าใช้จ่ายถูกหลอกถูกโกงได้ รวมถึงนะคะ ในเรื่องของ เอกสารเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินก็ยังตรวจสอบ อย่าเข้าไปข้องเกี่ยวกับเรื่องของการค้ำประกันเด็ดขาดนะคะ แล้วก็ต้องวางแผนในเรื่องของการใช้จ่ายให้ดีด้วยนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของการเงินนะคะ ปรากฏไพ่แปดถ้วยนะคะ คือเป็นเดือนที่การเงินเนี่ย ยังมีรายได้เข้ามานะคะ แต่เป็นรายได้ที่เรายังไม่ค่อยพึงพอใจ และแปดถ้วยนี้ยังเป็นลักษณะของการเงินที่ยังต้องระมัดระวัง หรือวางแผนให้ดี แล้วก็อาจจะแนะนำด้วย คนที่เกิดราศีพิจิกควรที่จะหาช่องทาง ในเรื่องของการหารายได้เพิ่มเติมในช่วงเดือนนี้ จะทำให้มีโอกาสที่ดีมากขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะ เป็นเดือนที่มีโอกาส ที่จะพบรักนะคะ อิทธิพลของไพ่สองถ้วยเข้ามาอยู่ในช่วงเดือนนี้ คือคนโสดเนี่ยจะมีเสน่ห์นะ จะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักนะคะ อาจจะพบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่าย หรือเป็นความรักต่างวัยก็ได้ นะ เข้ามาพัวพันในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ แต่เป็นความสัมพันธ์ที่ยังต้องค่อยๆพัฒนากันไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ยังต้องรอบคอบในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาอาจจะมีปัญหาความรักกันมาก่อนแล้วเช่นเดียวกัน มีการทะเลาะวิวาทกันนะคะ แล้วก็มีเรื่องของความรู้สึกที่ไม่ค่อยที่จะมีความสุขในเรื่องของความรักเลย คือคู่ครองคนรักอารมณ์รุนแรง ชอบควบคุมนะคะ แล้วก็ชอบเข้ามานะคะ ทำให้ในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยมันรู้สึกอึดอัดนะคะ พอเข้ามาสู่ในช่วงเดือนกันยายนนี้ความรักมีโอกาสจะกลับมาปรับความคิด ปรับความเข้าใจกันนะคะ แต่ก็เป็นความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่าคนใกล้ชิดเนี่ยหรือคนรักเนี่ยอาจจะมีเรื่องที่ปิดบังอยู่ หรือมีเรื่องที่หลอกลวงอยู่นะคะ ฉะนั้นก็ต้องพูดคุยกันนะคะ แล้วก็เจรจากันโดยใช้เหตุผล จะทำให้เรื่องของความรักนะคะ กลับมาเข้าใจกัน แล้วยืนเหนืออยู่บนความถูกต้องด้วยนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของความรักปรากฏไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ ก็เป็นไพ่มาเสริม ว่าความรักสำหรับคนโสดก็มีโอกาสนะ อาจจะพบรักกับคนผิวขาวก็ได้หนึ่งเหรียญนะคะ หรืออาจจะพบรักกับคนผิวคล้ำหรือผิวสองสีนะ แต่ว่าคู่ครองคนรักจะเป็นคนมีฐานะนะคะ จะเป็นคนที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการค้าขายนะคะ แล้วก็ทำธุรกิจที่ค่อนข้างเก่งอ่ะ คือหาเงินเก่งนะ คนแบบนี้นะคะจะเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาอาจจะมีธุรกิจร่วมกัน รวมถึง มีโอกาสที่จะปรับความคิดปรับความเข้าใจกันได้ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการซื้อทรัพย์สินมีค่าบางอย่างเกิดขึ้นให้กันในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นไพ่ที่ยังส่งผลในด้านดี ฉะนั้นไพ่ หนึ่งเหรียญอาจจะเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าเราก็ซื้อของขวัญให้กันในช่วงเดือนนี้ ถ้าไม่รู้จะซื้ออะไรก็ให้เงินให้ทองคนรักนี่แหละนะ ก็ถือว่ามีความสุขที่สุดแล้วนะคะ ได้เงินจากคู่ครองคนรักเนี่ย ก็รู้สึกว่าสดชื่นอะนะคะ ก็ลองใส่ใจกันดูนะ ความรักก็จะดีมากขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ ต้องระมัดระวังโรคเครียดนะคะ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาการปวดกระดูกนะคะ แล้วก็บริเวณทรวงอกหรือเต้านมนี่ต้องระมัดระวังให้ดี เรื่องของอารมณ์นะคะ ต้องควบคุมอารมณ์จะค่อนข้างร้อนมากๆนะคะ แล้วก็รู้สึกหงุดหงิดมากๆในช่วงเดือนนี้นะคะ รวมถึงนะคะในเรื่องของอุบัติเหตุ น้ำหนักตัวหรือฮอร์โมนอาการปวดหัวเข่าปวดกล้ามเนื้อนะคะ โรคเกาต์นะคะ หรือว่าบางคนก็ปวดเหงือกปวดฟันนี่แหละนะคะ มีเรื่องของอาการเจ็บ เจ็บปวดตามกระดูกข้อต่างๆนะคะ หรืออาการอักเสบในช่องปากเนี่ย อันนี้ต้องระมัดระวังนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพให้ดีด้วยนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของสุขภาพนะคะ ปรากฏไพ่คู่รักนะคะ คือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ความรู้สึกค่อนข้างปรวนแปรง่ายอะนะคะ แล้วก็เป็นโรคขี้เหงา นะคะ แล้วโรค อ่า แล้วในเรื่องของไพ่ความรักเนี่ย หรือไพ่คู่รักเนี่ยนะคะ ต้องการคนที่เอาใจใส่ดูแล นะคะ แล้วก็บางครั้งก็ดูเหมือนเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองนะ รวมถึงโรคที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบประสาท ระบบทางเดินหายใจ แล้วก็ระบบขับถ่ายเนี่ย อันนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ คนที่เกิดราศีพิจิกวันอาทิตย์นะคะ เป็นเดือนที่มีความโดดเด่นในเรื่องของการทำงาน โอกาสที่จะขยับขยายธุรกิจการงานจะเข้ามาโดยเฉพาะคนที่ทำงานด้านสื่อออนไลน์นะคะ ทำงานโฆษณา ทำประชาสัมพันธ์แบบนี้นะ จะมีโอกาสที่ดีมากๆ อาจจะเป็นการประสานงานกันมากกว่าหนึ่งคนขึ้นไป แล้วส่งผลความสำเร็จที่ดีมากๆกลับเข้ามานะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินรายได้ยังดีอยู่นะคะ แต่ต้องรอบคอบด้วย จะมีค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยหรือภาษีสังคมค่อนข้างเยอะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดแล้วเป็นเดือนที่มีเสน่ห์นะ เป็นเดือนที่จะมีคนเข้ามาพัวพันมากกว่าหนึ่งคนนะคะ แต่ต้องตรวจสอบด้วยว่าคนที่เข้ามาพัวพันหรือคนที่เราให้ความสนใจเนี่ยเขามีคู่หรือยังนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ความรักอาจจะมีธุรกิจร่วมกันนะคะ มีการขยับขยายในเรื่องของความสัมพันธ์เกิดขึ้น แต่ต้องระมัดระวังด้วย คู่ครองคนรักอาจจะมีเสน่ห์มากๆในช่วงเดือนนี้ แล้วอาจจะมีคนเข้ามาพัวพันหรือเข้ามานะคะ เข้ามาติดพันน่ะนะคะ หรือให้ความสนใจในช่วงเดือนนี้ด้วย โดยเฉพาะในเรื่องของการส่งข้อความการเล่นสื่อออนไลน์แบบนี้นะคะ ต้องตรวจสอบให้ดีนะคะ คนที่เกิดราศีพิจิกวันจันทร์นะคะ อาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของความว้าวุ่นใจนะ ถึงโอกาสในเรื่องของการทำงานหรือ การสอบหรือการบรรจุหรือการคัดเลือกบางอย่างเข้ามานะคะ แต่ก็เป็นช่วงเวลาที่รู้สึกเบื่อหน่ายนะคะ เหมือนกับว่าต้องอ่านหนังสือสอบแหละ หรือต้องพยายามที่จะฝึกงานหรือว่าเรียนรู้งานให้ได้มากที่สุดนะคะ ก็ค่อนข้างเหนื่อย แต่ขอให้พยายามจะมีโอกาสที่ดีขึ้นแน่นอนนะคะ แล้วก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่เกิดขึ้นด้วย ปรับตัวให้เข้ากับคนที่อายุน้อยกว่า อย่าไปมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่นะ แล้วก็ในเรื่องของการทำงานในช่วงนี้อาจจะถูกปรับเปลี่ยนช่วงเวลาทำงานก็ได้ หรือยังเป็นช่วงเดือนที่รอฟังข่าวในเรื่องของการทำงานหรือรอการบรรจุอยู่นะคะ ก็มองว่าจะมีโอกาส ฉะนั้นอย่าใจร้อนต้องควบคุมเรื่องของลมแล้ว ศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติม จะทำให้มีโอกาสที่ดีมากขึ้น รวมถึงในช่วงนี้อาจจะมีปัญหามีความกังวลใจเกี่ยวข้องกับเรื่องของบริวารนะคะ อันนี้ต้องรอบคอบ เป็นเดือนที่จะมี ลางสังหรณ์จิตสัมผัสนะคะ ค่อนข้างแม่นยำนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ รายได้ยังเข้ามาอยู่แต่ต้องระมัดระวัง มันจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นอาจจะถูกหลอกลวง ในเรื่องของการเงินจากคนใกล้ชิดนะ หรือมีค่าใช้จ่ายการเงินที่เกี่ยวข้องกับคนใกล้ชิดคนในครอบครัว คนรักหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของบริวารที่รั่วไหลออกไปนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดระมัดระวังค่ะ จะเจอคนที่ไม่จริงใจ จะเจอคนที่ เข้ามานะคะ หวังหลอกเล่นเท่านั้นนะคะ ความสัมพันธ์ก็ไม่ชัดเจน ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ความรักต้องปรับความคิด ปรับความเข้าใจกันให้มากๆนะคะ อาจจะมีปัญหาความรักมีความไม่สบายใจเกิดขึ้น รวมถึงคู่ครองคนรักอาจจะเจ้าชู้นะคะ หรือมีเรื่องที่ปิดบังอยู่นะคะ ฉะนั้นต้องพูดคุยปรับความคิดกันให้มากๆ คนที่เกิดราศีพิจิกวันพุธนะคะ เป็นเดือนที่จะมีเรื่องของการเริ่มต้น ในเรื่องของงานใหม่ๆนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการเริ่มต้นในเรื่องของการใช้ชีวิตที่สบายใจมากขึ้นนะคะ อาจจะมีเรื่องของการพูดคุย การเจรจา หรือมีข้อตกลงบางอย่าง คือบางคนก็อาจจะทำงานนะคะ ใหม่ๆในช่วงเดือนนี้ หรือบางคนก็อาจจะตัดสินใจไปเป็นแม่บ้านเลย แต่งงานไปเป็นแม่บ้านอยู่บ้านนะคะ ดูแลครอบครัวดูแลคนรักก็ได้ แต่ก็เป็นการตัดสินใจที่มีความสุขอ่ะ มีความสบายใจ รวมถึงสัญญาหรือเอกสารต่างๆที่เกิดขึ้นก็ได้รับโอกาสหรือมีผู้หญิงเข้ามาให้การสนับสนุนนะคะ ในเรื่องของการทำงานในช่วงเดือนนี้ค่อนข้างดี ส่วนในเรื่องของการเงินรายได้นะคะ ยังเข้ามาอยู่แล้วก็ยังมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือในเรื่องของการเงินด้วย ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีโอกาสค่ะ ที่จะมีการเริ่มต้นในเรื่องของความรักเกิดขึ้นนะคะ จะมีการพูดคุยกันนะคะ พัฒนาความสัมพันธ์กัน ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา อาจจะมีปัญหาหรือความไม่เข้าใจกันบ้าง แต่จะกลับมาปรับความคิด ปรับความเข้าใจหรือยังให้กำลังใจกันอยู่นะคะ ฉะนั้นต้องหันกลับไปใส่ใจคนในครอบครัว ใส่ใจคู่ครองหรือคนรักของตัวเองให้มากๆ จะทำให้ความรักมีความสุขมากขึ้น คนที่เกิดราศีพิจิกวันพฤหัสบดีนะคะ เป็นเดือนที่โอกาสในเรื่องของการทำงานจะเข้ามาแต่ยังต้องระมัดระวัง ยังมีปัญหาในเรื่องของการทำงานหรือยังต้องแก้ไขหรือปรับปรุงงานอยู่ โดยเฉพาะปัญหาความขัดแย้งกับผู้ร่วมงานหรือผู้ร่วมหุ้นทำธุรกิจนะคะ อาจจะเป็นผู้ชายก็ได้ ซึ่งอาจจะเข้ามานะ ดูไม่น่าไว้วางใจเลย หรือก็ไม่ได้สร้างประโยชน์ หรือทำในเรื่องของอ่ะ การทำงานนะคะ ให้เกิดผลดีกับคนที่เกิดราศีพิจิกเท่าไหร่นะคะ ฉะนั้นต้องระมัดระวังในเรื่องของการทำงานหรือควบคุมอารมณ์ให้ดีนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ รายได้นะคะ ก็ยังเข้ามาอยู่แต่จะมีค่าใช้จ่ายนะคะเกิดขึ้นนะคะ ฉะนั้นต้องวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดี โดยเฉพาะการร่วมหุ้นลงทุน สัญญาเอกสารที่เข้ามาต้องตรวจสอบ ผู้ชายนะคะ จะเข้ามาสร้างปัญหาในเรื่องของการเงินให้ หรือคนที่เกิดราศีพิจิกเองนะคะ ก็อาจจะมีคนเข้ามานี่แหละ ทำให้เรามีเรื่องของการลงทุนเกิดขึ้น แล้วขาดการวางแผน แล้วนำไปสู่ในเรื่องของการเงินที่รั่วไหลออกไปค่อนข้างมาก คือมันเกินกว่าที่เราวางแผนไว้ เกินงบประมาณนั่นแหละนะคะ อันนี้ต้องรอบคอบเหมือนกัน ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะ มีโอกาสนะคะที่จะพบรักนะคะ แต่เป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ลงตัวนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ความรักก็อาจจะไม่ค่อยใส่ใจกันเท่าไหร่ อาจจะแยกกันนะคะ หรือว่าคู่ครองคนรักอาจจะมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน รวมถึงความสัมพันธ์รักก็ไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ มีเรื่องของการทะเลาะวิวาทกัน มีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น ต้องพูดคุยนะคะ ปรับความคิด ปรับความเข้าใจกันให้มากๆ คนที่เกิดราศีพิจิกวันศุกร์นะคะ เป็นเดือนที่ดีมากๆนะคะ มีโอกาสในเรื่องของการทำงานนะคะ อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ หรือมีข่าวดีในเรื่องของการทำงาน มีคนเข้ามาให้การสนับสนุนในช่วงเดือนนี้นะคะ โอกาสดีๆจะย้อนกลับเข้ามา หรือว่าคนเก่าๆ เพื่อนเก่านะคะ หรือคนในครอบครัวนะคะ หรืออาจจะลูกค้าเก่าๆอะนะคะ หรือว่าบุตรหลานบริวารเนี่ย อาจจะเข้ามานำข่าวดีให้ในช่วงเดือนนี้ด้วย ส่วนในเรื่องของการเงินเป็นเดือนที่จะได้รับการเงินเกิดขึ้น อาจจะเป็นการเงินที่เรารู้สึกว่าอาจจะ ไม่คิดว่าจะได้คืนน่ะ มันก็ได้คืนนะคะ รวมถึงนะคะ การเงินที่มาจากการฟ้องร้องคดี หรือว่ายังจัดสมดุลนะคะ ในเรื่องของการเงินได้เป็นอย่างดีนะ อาจจะมีการพูดคุยกันนะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของผลประโยชน์นะคะ ซึ่งก็จะได้รับความยุติธรรมทั้งสองฝ่ายนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีโอกาสนะคะ อาจจะพบรักต่างวัยนะ หรืออาจจะมีคนเก่าๆนะคะ กลับเข้ามาในเรื่องของความสัมพันธ์อีกครั้ง ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา เป็นเดือนที่จะมีการพูดคุยกันปรับความคิดกันนะคะ ทำให้ความรักมีความสุขแล้วก็มีความลงตัวมากขึ้นด้วยนะคะ คนที่เกิดราศีพิจิกวันเสาร์ต้องระมัดระวังควบคุมเรื่องของอารมณ์นะคะ อาจจะเป็นเดือนที่เหนื่อยอยู่แล้วนะคะ แต่เมื่อเจออิทธิพลของไพ่สิบดาบเข้าไปประกบมันจะเหนื่อยมากขึ้น เป็นเดือนที่ต้องอดทนอย่างมากๆ รวมถึงนะคะในเรื่องของการเงินเนี่ยต้องระมัดระวัง อาจจะถูกหลอกถูกโกง หรือมีคนนำในเรื่องของปัญหา ในเรื่องของการเงินแหละ ทำให้เรามีการเงินที่รั่วไหลออกไป เกิดค่าใช้จ่ายที่เพิ่มเติม อาจจะเป็นเดือนที่มีผู้หญิงนะคะ หรืออาจจะมีใครสักคนหนึ่งนี่แหละนะคะ เข้ามาพูดคุยนะ หรือเข้ามานะคะ ใส่ร้ายป้ายสี หรือไปพูดให้คนอื่นเข้าใจผิดคนที่เกิดราศีพิจิกวันเสาร์ได้ อันนี้ต้องรอบคอบ คือ ความอดทนน่ะ เป็นสิ่งที่จำเป็นในช่วงเดือนนี้นะคะ แล้วก็ความไม่ประมาท ก็จะทำให้เป้าหมายชีวิตนะคะ ไปสู่ความสำเร็จได้นะ การเงินเนี่ยเติมนิดนึงนะคะ คนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับการเงินที่เป็นผู้ชายนี่ต้องระมัดระวังนะนะ ผู้ชายอาจจะเข้ามาทำให้เราเสียทรัพย์นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดยังไม่มีโชคนะคะ ถึงมีคนเข้ามาพัวพันก็เป็นความรักที่ไม่ค่อยดีเลยนะคะ หลีกเลี่ยงได้ควรหลีกเลี่ยงนะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานี่ความรักจะมีปัญหากันอย่างหนักเลยนะ มีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น ซึ่งจะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์ค่อนข้างแย่ลงไป แต่ไพ่อัศวินดาบและไพ่สิบดาบ ถ้าหากว่า คนรักนะคะ คู่ครองนะคะ หรือว่าคนโสดเนี่ย คนที่เข้ามาผูกพันในเรื่องของความรักเนี่ย ทำอาชีพการงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของทหารตำรวจ อ่า เป็นงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ อ่า การซ่อมแซม เป็นช่างเป็นวิศวะ อ่า มองว่าถูกโฉลก แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามนะคะ ก็เป็นเดือนที่ต้องอดทนในทุกๆด้านแหละนะ คือความใจร้อนนะคะ หรือเรื่องของอารมณ์หรือความหงุดหงิดเนี่ยนะคะ ต้องสะกดให้อยู่ ไม่งั้นอาจจะมีเรื่องของการทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นได้ แล้วก็ปัญหาสุขภาพนี่ต้องระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุ คือเป็นเดือนที่จะมีศัตรูหรือมีคนจ้องทำร้ายอยู่ อันนี้ต้องรอบคอบนะคะ วันนะคะที่เป็นฤกษ์ดี เป็นฤกษ์มงคลนะคะ ประกอบกิจการงานแล้วเกิดความสำเร็จ เกิดความราบรื่นนะคะ ก็คือวันอาทิตย์ วันอังคารค่ะ วันพุธ นะคะ แล้วก็วันศุกร์ค่ะ ส่วนวันที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะ ก็คือวันเสาร์ วันจันทร์ แล้วก็วันพฤหัสบดีนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้มากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่แสงสุขกันนะคะ ว่าท่านจะบอกกล่าวอย่างไรได้บ้าง การทำงานของคนที่เกิดราศีพิจิกนะ อาจจะเป็นเดือนที่ยังได้รับโอกาสอยู่ หรือยังมีความคิดที่อยากจะถูกสนับสนุนหรือถูกผลักดันในเรื่องของการทำงาน แต่ก็ยังมีปัญหาหรือในเรื่องของการทำงานที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของเงื่อนไขหรือสัญญาบางอย่าง หรือการทำงานที่ยังถูกบังคับนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่ยังต้องเรียนรู้ในเรื่องของการทำงานหรือเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ ในสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานหรือการลงทุนน่ะ ทำให้มีเรื่องของความรู้ที่มากขึ้น ทำให้เกิดประสบการณ์นะคะ จะทำให้มีโอกาสนะคะ สำหรับคนที่เกิดราศีพิจิกนะคะ ลักษณะของไพ่การทำงานก็ออกมาเกี่ยวข้องกับเรื่องของสัญญาบางอย่าง ซึ่งต้องไปอ่านไปละเอียด แล้วก็เป็นเรื่องของการทำงานที่ยังต้องไปเรียนรู้เพิ่มเติม หาประสบการณ์ หาความรู้ให้กับตัวเองมากๆ จะทำให้มีโอกาสที่ดีมากขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ อาจจะมีเรื่องของรายได้มาจากทางไกลนะ แต่ก็ยังมีเรื่องของปัญหาหรือความกัดกุ้ม หรือยังมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นอยู่นะคะ หรืออาจจะมีเรื่องของการเงินที่ยังถูกขัดขวางอยู่ ถูกควบคุมอยู่นะ ฉะนั้นมองว่านะคะ ในเรื่องของการเงินน่ะ คนที่เกิดราศีพิจิกยังมีโอกาส หรือมีโชคบางครั้งนะ ในเรื่องของโชคนะ หรือว่าในเรื่องของการ เชื่อมั่นนะในความรู้สึกของตัวเองหรือ Sixth Sense ของตัวเองนะคะ มักที่จะทำให้มีเรื่องของโชคลาภหรือทำให้มีเรื่องของการเงินเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็มองว่าการเงินยังราบรื่นอยู่หรือยังมีโอกาสที่ดีเกิดขึ้นนะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดแล้วนะคะ อาจจะมีความรู้สึกที่ยังไม่ค่อยที่จะชัดเจนในเรื่องของความรักเท่าไหร่นะคะ ยังไม่รู้ว่าเป็นรักจริงหรือรักลวงรักหลอกนะคะ รวมถึงอาจจะเป็นความรักต่างวัยก็ได้ ฉะนั้นความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นอย่าเพิ่งใจร้อน พัฒนากันไปเรื่อยๆนะคะ ก็ยังเป็นช่วงเวลาที่ความรักยังไม่ลงตัวอยู่นะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ต้องระมัดระวังในเรื่องของความรักให้ดี คู่ครองคนรักนะคะ อาจจะรู้สึกว่าถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะ หรือว่าคู่ครองคนรักก็ไม่ได้ใส่ใจ หรือไม่ได้ให้ความสำคัญในเรื่องของความรัก ความสัมพันธ์จืดจางนะคะ หรือว่าความรักไม่ค่อยที่จะสดใส หรือขาดในเรื่องของความสุขในช่วงเดือนนี้ ฉะนั้นต้องพูดคุยปรับความคิดกันให้มากๆ ปรับในเรื่องของความรู้สึกกันนะคะ แล้วก็พยายามที่จะเรียนรู้กันและกันด้วย จะทำให้เรื่องของความรักนะคะ มีความสุขแล้วก็มีโอกาสมากขึ้นในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้มากๆ วันนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กัน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่งไว้ เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจนะคะ ที่มาส่งให้กันอย่างนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ